มาสอซุ่งเฮียไม่อมไปหาอายรนกัากันรดาวนที่17หรือทวน17ปีคริสต์ศงแห่งสาวสีกขาเมื่อได้เขาคำว่ากันลองวิ่งตัางยานวันกุนก็เกีรยิใหญ่เกว้ข่าวใหม่ๆข่าวมาแห่งเตียบเลียงว่านายคุณดีอันเจ,าจ้าจจมเมืองกุงทิ้งนั่นกวนไน้นวิ่งตัางยานหลักว่า เขาได้คุยห้องเมหมอกยาบอกว่าสังีนปีนอทัไงหาห้องเมหมอกยาเปลี่ยนอันของอันเลี้ยงคุณมักคุณมิบวักุ้งวักวางในขายามยกลางคืนฮะมันเป็นเจ้าหื้อยีดีเชีนยนไตก็อนยำเล่ยามอู้จัก พยายามจังตุยและพยายามคันก็เลยไปหูห้องเมมอกยาอันมานั้นลหลักนี้นึงอ,อยู่ดีรายการก็ใครผู้เหมือนกันเนื้นทุ่นีของโจมึงปีดังยานกวนเมืองปันข่าวมาได้ว่าหางเฮียนความยอดได้คุยห้องเมมอกยา บอกว่าอองตีก็มีย่ะทางเที่ยนอ่ะกยไปเลยผุยเป็นด้านไกน่ตาเฮอจุง้งดำองซุ้งขีร่รเมืองขี่จักเพียงเยอะกว่าขีา่ตัวายกูนายมีอะไรหลายอันใครดสูดใจเม,มยมบอยาอันว่านั่นตีดังยานทางเฮียนไว้ปัญญาามีดังไหนปีดอนังไหน đảng yên bàn kinh ngân khoản tỉ bình long tỉ ủ mưa ta này trái sài gòn mường bạc Khoảng quang hạp tiếng mường đảng yên mường đảng yên bàn quân có kiện nhảy phải lấy mà mùng đuôi có bao khói tiệm lục đài mùng quân lợi mưa đảng kinh mưa đại sắp để yên tiền viên lên ลุยดงจุง่มกำกองใต้บงังทุงเตบผุยหงเมหมอกยาเมหมอกยามาได้เป็นหมอกยลาล้ำฮะมอกยาย้ยง่ะอดีกว่มันแค่า่าเฉีีคุยกันยินว่าหนุ่มไหคนใจประโยุัสั์คนก้าคนขายคนก้าโวโปอก้าควายคนหลี่มึง ไดยจุดกกับแสงเ่าคือนลองเขาเจอกวนะลองจีนี่หลองจีนคือะพอมีเมหมอกยากมาเกี่ยนี่ียงจางห้งของจุงกุ้งียงจีนขาวสลดข้าวอัดตัเก้าให้กดอนไม่เคยจุ nơi thủ ông mi khám là mi ngân mi cạc ca ha mi sáng biếu bì nọ là anh ấy tí hiện hợp bước tay cạc diễn ha tí hết hợp tay khuyên ha ẩm ngân cổ tí hết hợp ngân lộng khỉ, khỉ cho khép cụ giao จุ่มกำกองจุ่มหาวยจุ่มปองจู่เขาเสด้มาจ่ายมาจ่ายเงินขีกเงินสำกรับเขาดีเมหมอกยาแถวฝ่ายทางด้านหนึ่งก็สำกรเขาดีจุ้มกำกองใจบางจุ่มแต่ได้ขึอนเจ้าก่าแต่ป้ายมันมีเจ้าเก่าแต่เอาเมหมอกยาเส่็จมาขายแรงิีนมาเสด็รอเล่งจับสิทธิ์ลูกเาที่เป็นก่าสมันยื นิ่มใจันนห้อาถักปีนอ๊าจาวขึ้นเมืองสันไวยเงาลายมันโปะโปอะไรนี่มาเปลี่ยนไว้ขอนปีาานอ๊าขับตร่งวิ่งดังยันสืบหลานมาทีเน,น่เน่อเปลี่ยนรองเท้เาไหนตายอันอยู่ดีเมืองไทยก็ใครมืออยู่เวียนดังยันขึ้นยอดทางลามันเปลี่ยนอารมณ์ปีโก,โกุก้มันเปลี่ยนอาโลปีมอมอเออดีเมืองไทยอนของ,ของ ตีมีที่ไหนเอาไว้ไม้สองสิบมา,มาลองได้ตีแลเอเนี่ยตีเมืองเกือกน้าพื้นเดินเสียงว่าคุ้งกันตึกหาตีมันตีเมืองกึอนะตึกหาอองตีแต่เด้กเฮ็ดอํเได้เป็นห้องอนั้นก็ขึ้นอนั้นก็บิตึกองตีแต่เด็กุยแม,มองอบยา ว่าว so so ่าจุ้มกํากว้าง6ขานี่กว่ากว่ามามาแลอีกขายที่ไม่มองกันอําง่ายพี่น้องหลายๆมันไล่เงินหรีนั่นน่ะในเมืองเฮาได้กรรมยาคียาอียาม่ากรรมพอก้าวก็ขี่เปลี่ยนแหลนจับแฮง của quân chúng trung cảm quảng của lòng cán bưng chịu sự hạ gìn căn an tiền nghiêm ban năm lần biến phù thi này cung cảm không mềm một nhà xong mà đặc gia này đi phù hàng hiện khiêm liễu này cô ba quê gia đi bưng cứng phải đời công cảm xem mà bị hạ tì ได้ไปพุยห้องเมหมอกยากปีนอกเขาครับปีน้อกมื่อคืนเขามาก็ก็ไล่เขาเลียวอ่ะเขาเลยไม่อยู่ขึ้นอ่ะขึ้นอ่ะเข้มเป็นอารมณ์กําเลียวเลยเมหมอกยาเลยมึงมองมาถึงดล้วเมื่อวานมีปอจึงอะไรก็เลยมีอามนั้นก็มาก็ได้ลาบ่าซุ่มน้ำประกัศใต้วันให้ป๋าที่ยอง ว,วันเฮาเวียงเฮาเมืองเฮาเย็น,น,าาน,ยน,ยน,นเป็นตีกาขายเมลหมอกยาขี่ขีดีงามเปลี่ยนไปได้ไหมเี่ยเออแน่ขนาดลองลูกพื้นไต่เขา้าในพื้นวา่าวพื้นมาแนา่มั่นป้วนในหมอกพื้นหมงองเขานะพื้นพาหงเย่าก็พื้นสินดวงห้องสัง่งสินดวงปลาเต๊าะใช่ไหมพื้นด้านอนอกก็แขวนด้านนั่นนะ คุยได้ดังได้แขกได้ดงเนาะสอบกับสอบมาเต่ากับเต่ามากกว่ากว่ามากคุยคงไม่มั่ยาดีกาหาไปไม่มีเมื่อวางานอะไรหลุกพื้นใดพื้นกว่าพื้นมากพื้นกว่าพื้นมากกว่าพื้นยาสินดอกปาเด็ไม่ได้เป็นเท่านั้นเนี่ยตีเท้าขาด้วยเฮียหลาคอยบนมีเงิน คอยบนมีอุกจักคอยบนมีกล่องมีเครื่องใหญ่ๆคอยบนเสื้อเสื้อผ้าโค่น,งงนออลงมามดอันนี้เป็นเพราะฉะนั้นจุ่มกับกองไต่ำง่ายๆปลายม่อปลายเมียปัปดนบาเปียบปลายบาจ้อนนำตุเสียนมีกดไข่ cho bộ nón khéo mừng mịt Ảm biệt cá nhá đi nàng kiếp khoản gọm đá yá Chà nì khá cung thiên bà yá Nà tì hết Ai khó Ai khó tưởng Lai hạ đề không để hết hữu Hai bó đánh nhân này เมื่อเดี๋ยวนี้เสี่ยมีเรียนจีบว่าเมืองเย็นเมืองอยู่ก็เลยดูแล,ล,ล,ลาตายีรลานไายใหม่ก็กอนสีบิงมันเอาเครื่องใหญ่โตปแปดปีเก็บขอนก็นมีได้หากินก็น,น้ำกำไรเห็ดเกี่ยวเมื่อว่าลานนี้ลูกสูลานนี้ลูกสูซาลานนี้ลูกลายหางนี่เนี่ยเขาได้ถือก็ได้มีคนนม,มีหมาอ นะมีสมองหัวกะทิอันไทยเขวาว่าตาหากเงินเงื่อนจะตาลุกขึ้นะเปลี่ยนแล้ไดมันหลบภุยห้องเมงหมอยาจอมมันเปลี่ยนอาลูปีโกโก,โกอาลูปีมองมองอาลูดักปุ่นอยู่อ่างก๊อทองมีอะไรแต่ก็มีเงินอยู่นะัดทองอะไรเดียวก็มีว่าหันของของแลีแล้ยงข้าวสลดสลักเราจุดลุจัดะหันมมว่างหุ่งมาก ปั้นอ่าเจอ,ย,ย,อเยิ้วเย็นไรรงเจ้าว่าเอพอถามกลางใจตะปีตะปาในโปก้าปขา,ปา,ปา,ปา,ายเขาเอออันสุวรรณเจอไหมพาะอะไรนี่ยเงมนหลหายาวเนมนเนมันตีก็ถือหายาวละเจ้าว่าหลมีงหงลมียองคับ หลัเอานางเราเกาไม่ยกินอันนั้นก็ไม่หมองยามากกามากยาเนี่ยเงื่อนี่ปิวขึ้นปิวขึ้นเงื่อนี่เจ้าหลูวกันเถอเห็นไหนมีมาลาบ้านอยู่ดในเมืองเฮากูก็มันเต้นมาเลยมันเปลี่ยนอารมณ์มันเฮ้ยคนเมืองอันนี้เงินก็ะเปลี่ยนอารมณ์มันจงกำกองได้เลยก็เปลี่ยนอารมณ์เขาไปเปลี่ยนอารมณ์เฮาถึงเหมือนเออเจ้าเห็นไหนก็ได้มีมาเออมีดอกต่างหลาย lại hángิน này, ôm mô há này, măn há nài mày, hiện là, mì quàng áo cổ lông bạt, bông gai măn phu đi mứng cứ, xích ở cổ lông đó nó, nè, xích để thế, cang để tôi là lái, là sư hán để, lấy kín cho mươi, nọ, bận cả, quây gà quân lùng chân ba เ้าหลมหมอเป่าเขาหลุมหมอสดป่าเป่าให้จงไปสดเลยเห้ะไรก็ดีมีมาหลมหมอเป่าหลมหมอปักหลมอลักหลุมอาาม,อมอ้อตุอ้ยหลมหมอกุยหลมหมออน้่งเอ๊นั่เนงเขาได้เ,เหลือมเด็มไม่ดีได้ปีๆเราคือเรื่องสํารพื้นกว่าพื้นมาพื้นยาขาขาวพื้นยาสิดอกบาเตี้ย ลายุขึ้นใต้อํถึงย yes, ังอาไปยังหมายไล่อันว่านั้นให้สูเจ้าเฮาผู้นี้น่ะเมื่อดังเจ้าร้อยมาเฮาจัได๋เฮ็ดซะแน่เฮ็ดปริล่ะ่อนือว่าไล่คําอยู่ในสินโนบาเดียวนั้นอุ่นก็อุ่นสุนก็สุนไล่ก็ไล่โจก็โจซื้อก็ซื้อเป็นตะมาุยกไล่นอนในิ นูหักสาร่ายหนปาดเย็บกวกน้ม kind of so ีดอกหูว being ุ่นเลยเจี๋ยมึงคนลอยเมาขำนใงมันมาในปอดเ่าอ่ำหึอมาในก้าวกล้าเขาเี็นสิ่สิทดติดผิวยวมวยกัดล่างมันจุ้มแต่พี่จมมาทีนมันจงกลายรียนหยบยหยบยหยบยบๆวงยมาสิได้หดก็ดีเก่งเหลืองวานให้ยอดนังหลังคนกัียิ่ขนาดหรือหลายคไหม อันตายกว่าตาย,ย,าาย,อ,ายอ,อันงงเปียน,น,ปนาาาวไปบ่มีย้อนทลักย้อนด้วคําพดุงนั่นเอาไรเก่าก็มาจําหน่ายาวีไหนเออที่ที่มึงกวนอันว่าได้ซุมตื้อซุคือซุมพ่จากนลูกหลานลินให้พี่น้องเฮาคาฮู้เอาไว้ละปานกปกนั้นปานเจ้าาเฮา่ตงเจ้าาาในว่าเฮ็ดปอยยงาขาวเออหันาเรา นาว่าน้ามึงเขาเจ้าผ้าห้องเขาก่อนแ่ปเรื่อเจ้าผ้าก็ใส่ใจเราลองือตามมันมึงลงเขีลินเอาดัางเกี่ยวเอาเจี๋จีมึงคนเนี้ยคำานีเอามาแทโก้หนึ่งคำผูกมาแท่โก้นหนึ่งมือคือก็มาแทโกหนึงอาโลโปีผ้าเขาเนี่ยมือกันดางก็มีเนี่มือเดี๋ยวเยหรือผ้าเบี้ยผ้าเบี้ยมีพอดีเบี่ยหลังเอาพันขึ้นเนินเพียว ป่าไม่ถึงคือครเฮไัยดิ้งเผาเลยยังจ้าสีดีผ้าอย่างรู้บ่ปีดังไรเฮสเลเซ่ปลายมาลาเจานังดาย้อนว่าจุ่มกับกองเาขาคาในมันตึกใไขใจลายเจ้าผ้ากึ่งงามเขาเปลี่ยนสิเจ้าผ้าตึกไขให็ป้อยอย่างขาเท้าตึกใไขหันสินโดงสาวสาวเมฆหางน้งใหม่ พอว่าพุยหงเม่หมอกยาปีนอเข้าคอันอยู่เมืองขียอันอยเมืองไทยอันไตก็ะหนเมืองอเมริกันมังก็สมดีว่าอ่ะเผาว่าเมืองไท้ตุกข่าว่าประเดีกผุพเม่หมวกยากันใมันเป็นตีโจตีสูงมึงคงกาแม้วกันิบป่าเมึงกวรอย่งกทพวกเมืองไปสุกว่าสุกดีละ số tỉ lác triệu, số sen, đi, số tỉ năm trăm, số tỉ năm trăm, quê, té mà cho đi dang dại, té ma đi mơ cứng, âm cứng này, âm à cứng này, mẹ mỏng nhạt, té ma cho, té mà đá. Để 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 cả, té mà bịa này ca, li nít bả con เธอมีดาหาหอกเขาูดีไหนออกไว้ข่าวมันมีมาจากไหนมาดังเสียงปลายหละนะังเหเจ้าเสียงว่าก็ไเปลี่ยนสถี่รีก่นัะนะนปีกสมารเจ้าผายา่ามเสดขามันเจ้าปอหักเป็นทุกข์ได้ดาบวะ่ะลว่ามันมีเห็นล่าหม่นล่านเสียงล้าะนกะ่ไไงมันแค่สาวันสิบห้าสิบหก เสแ็จมาโหนดมาต่ำมันกูวันกูวันกูวันกูขึ้นกูขึ้นแรมีเงินเปลี่ยนเจ้ามีข้าวเปลี่ยนขุนอําผููมุนอามีบาามีกวยมีกว่างเจ้าอาาสีขึ้นลองขึ้นลองเสด็จเอาจื่อเสียงว่าได้เฮ็ดกินเดินน้ำนินแม่มึงได้ปีดอกอูปัเหาอะไรเงินอานว่าไดกูบ่าอะไรผู้ดี หมอนพลาโปะกึงหมอนเมืองโป,ป๊ปังไหม่าวานใจก่อนวางเงินนำหลำรองนะั่นี่ะมันเป็นคนเงยม,มันอึบเข่านะเ่ยเงินหำลำรองนะั่นเมื่อมีพระอาจารย์าอยู่ดีเมืองโกนีิโลเงินมีดีใจเพอมีเงินหนาเงินเตี้ยหันมันนะักต่อไปเพราะมีเงินเปิ้อนขางเนี่ยเพรมีเงินหนาก็เปิ้นเกียรกัน เจ้าในก็มีอยู่พอสะดวกเมื่อมงพกกันปรนไนห้ปาดีคู่เขียวเขาคาเไดไล่หาในใจจุ่มเ,เมื่อนเราเ,เมื่อึืงไล่าคุณวสนเสนทถือยอ่เมืองลำปางเหมอกหองหมอกแล้วก็ำหวยจ้ำยยได้เดียวกาเอาไงก็ยาบพูกปัญหา้างอะไรเจ้าเสี่อาอะไรครับสืเราไม่จะหาพ่อมีเก่าเจ้าไดว่าจ็นั ปีอาไหอันนี้เขาจะเล่นกันอย่ได้เปลนเสื้อผ้าจากไหนโตต่างกองกลางบ้านผีเดียวก็อันมันยอมไปก็มีตังหาอันไี้เขาจะเลนยิมกันกว่ากว่ามาสำหรับห้องเมหมอกยาปีนอ่าเข่าแต่ยางเล่ดิเดปุยชัมักิดหมอกหองกลางขึ้นนมันหองอยู่ก็ อัน,นี้ควรวีมีควนวีนำไปเสียป้ายปเทว่าเวกามันเปลี่ยนอารมณ์กูกกของรุกนใจเออมันเป็นอารมณ์อ,อยู่สีดาก่อน,นจะว่าคนใจเดีอเขากู๊กควรม,มีเงินควรมีคำปอก้าลาบานเขาเตมาไหนเีมาใจเงินมาเงินขนีเงินเดี๋ยวเขาเลยละล่ะ ในมือของเราตัวมึงเสงียงว่าเอออน,นี้ก็เีนจาหอห้งคุยเียนญจาเอลอยลอยตีเป็นว่าสิ่งนีอมึงต่างอย่างตีขึ้นกว่าตลาดเวงมึงอึง,องบีนบ่นา,าหาูปัญญาอะไรห้องมเมมอกยากตีปอบปอะไรมีมาเยาคา่ะคุณบักคุณมิบคุณมาคุณมิด โอ้เราจะดูจัดล่ปพอหันปุ๊บหูจะเตลียนหูจะปอดตัวเราปั่นได้แต่ไม่ขุ้นเสียงหือเข็ดฮือก็วันให้ายเนยเป็นสัตว์ที่ดีกว่าป้อมอยิบปอด้วยในกบบาทตรงดัดปีน้องเขาค่ะเงานอะไแม่บอกย่าอันมีมามันสุขค่ะ